กลับเข้ามาที่คู่หูคู่ข่าวนะคะ ด้านหลังนี่คือประเด็นการเมืองในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
คือคนเราเนี่ยถ้ามีความฝัน
อา
ฝันให้ไกลไปให้ถึง แต่อย่าฝันที่เกินตัวค่ะ
ค่ะ ทำไมคะ
สตินิดนึง
เออ <chuckles>
ฝันให้ไกลมันจะไปถึงหรือเปล่า
ค่ะ
ประเด็นการเมืองของเราก็คือเพื่อไทยขยับเพดาน สามร้อยสิบ เสียง ฝันไกลแต่เราฟันธงว่าไม่มีทางไปถึง
อืม
คือถ้า อันนี้อันนี้อันนี้เอาแบบกลมๆนะ
ค่ะ
สภามีสสห้าร้อยคนนะคะถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ไปสามร้อยสิบ
อืม
ก็แปลว่าพรรคอื่นรวมกันรวมถึงพวกก้าวไกลเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยด้วยนะ
พรรคฝ่ายค้านค่ะ
แล้วก็รวมพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเขาจะเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบคุณป๊อปปี้คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ยาก
สามร้อยสิบเสียงฮัลโหลคุณไม่คิดว่าจะให้สสกับก้าวไกลเลยเหรอห
อา
รือว่าไทยสร้างไทยอ่ะคุณหญิงสุดารัตน์เอาแล้วภูมิใจไทยล่ะเขาก็ปักธง
ค่ะ อา เขาก็บอกว่าเขาตอกเสาเข็ม
ใช่ไหมแล้วรวมไทยสร้างชาติ
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามร้อยสิบเสียงเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วถามว่าพรรคเพื่อไทยรู้ไหมพรรคเพื่อไทยก็คงจะรู้นะคะแต่ทำไมถึงกล้าที่จะขยับเพดานสสไปให้ถึงสามร้อยสิบเสียงอันนี้คือคำถามตัวใหญ่ๆที่หลายคนเนี่ยสนใจดูถัดไปนะคะคือความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยเกิดขึ้นในการประชุมใหญ่สามัญของพรรคเพื่อไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
คุณหมอชลน่านศรีแก้วก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีบทบาทแต่ว่าในเวทีนี้เนี่ยเป็นคนขึ้นปราศัย
อา ค่ะ
แล้วคุณหมอชลน่านบอกเลยว่าหมุดหมายแรกของเราที่เราเคยประกาศเอาไว้ว่า สองร้อยห้าสิบเสียงแลนสไลด์เราทำได้แล้วประเมินแล้วว่าได้ชัวร์ก้าวข้ามสองร้อยห้าสิบไปแล้วคำถามคือคุณหมอชลน่านไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
อา ค่ะ
มันยังไม่มีการเลือกตั้งอ่ะคุณมั่นใจได้ยังไงว่าคุณได้สองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นนะคะ
อา
คุณหมอก็เลยประกาศใหม่ว่าเพราะฉะนั้นเราต้องมีหมุดหมายที่สองหมุดหมายที่สองของเราเนี่ยมันไม่ใช่สองร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ
มันเป็นสามร้อยสิบเสียง
โอ้
มั่นใจมาก
บอกมีขึ้นมาเพื่อกำจัดระบอบประยุทธ์ ว่างั้นด้วยนะคะ
ใช้คำว่าระบอบประยุทธ์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังก่อนว่าคุณหมอพูดยังไงแล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์เพิ่มเติมค่ะ
ใช่
เรียนและสิ่งที่เรา วางแนวทางเอาไว้ว่าจะต้องชนะสวสองร้อยห้าสิบที่นั่ง หรือสองร้อยห้าสิบคนที่มีอยู่ใน วุฒิสภา พอถึงเวลานี้ กราบเรียนพี่ๆน้องๆด้วยความมั่นใจ เราไม่กังวลกับหน้าที่และอำนาจของสวต่อไปแล้วครับ เพราะเรามีความมั่นใจมากว่าเราผ่านจุดสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นมาแล้วครับ นั่นคือหมุดหมายแรกของเราณเวทีนี้ผมเลยกล้าที่จะเชิญชวนทุกท่านมาประกาศหมุดหมายที่สองครับ หมุดหมายที่สองเราต้องได้อำนาจจากพี่น้องประชาชนสามร้อยสิบเสียงขึ้นไปครับพี่น้องครับ สามร้อยสิบ เสียง เป็นเสียงที่จะบอกกับผู้มีอำนาจขนาดนี้ ว่าเราเองต้องการกำจัดให้สิ้นซากซึ่งระบอบประยุทธ์ ซึ่งเป็นระบอบที่อันตรายมาก ทำลายโอกาสของพี่น้องประชาชน ดังนั้น สามร้อย
เป็นไงคะ
อืม
ก็ทุกคนสามารถวาดฝันได้
ค่ะ
คือการที่คุณหมอชลน่านตั้งเป้าหมุดหมายสามร้อยสิบเสียงเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นหมุดหมายเชิงยุทธศาสตร์
อา
หมุดหมายเชิงยุทธศาสตร์ก็คือความต้องการนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าป๊อปปี้ฝันว่าอยากมีเงินเก็บสิบล้านในสองปี
อืมแต่ดิฉันรู้ว่าตัวดิฉันเนี่ยเก็บได้แค่ปีละแสนนึงอย่างเงี้ย <chuckles>
คือทุกคนสามารถตั้งเป้าได้แต่จะทำได้หรือเปล่า
ใช่ อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณหมอชลน่านเองเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะว่ามีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งไปทำโพลลับคือมีองค์กรที่ไปทำโพลมาแล้วเขาประเมินว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง
อืม ค่ะ อ๋อ บอกว่าได้กว่า มากกว่าหมุดเก่า
เออได้สองร้อยเจ็ดสิบที่นั่งแต่ขนาดโพลที่คุณหมอชลน่านบอกว่าแม่นมากเนี่ยนะ
ค่ะ
ยังได้แค่สองร้อยเจ็ดสิบ
ใช่
แล้วสามร้อยสิบ
จะมาจากไหนใช่
มาจากไหน อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าคุณหมอชลน่านไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้เนี่ยได้ยินไหมคุณหมอชลน่านบอกว่าเราต้องได้สามร้อยสิบเพื่อกำจัดระบอบประยุทธ์
อืม ค่ะ
ใช้คำว่าระบอบประยุทธ์มันมีข้อสังเกตเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ใช้คำว่าระบอบสามปอ
ใช่ ก่อนหน้านี้คุณจตุพรเคยออกมาพูดตลอดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีดีล
เออ
ทำไมถึงไม่ใช้คำว่าระบอบสามปอล่ะ แล้วที่พูดว่าระบอบประยุทธ์เนี่ยคือเหลือปอที่เหลือไว้เนี่ยปอไหน
เหมือนกับว่ายังยื่นไมตรีเอาไว้ให้อยู่นะแล้วช่วงนี้ลุงป้อมก็ก้าวข้ามความขัดแย้ง
อ่า ใช่
ล่าสุดมีจดหมายฉบับที่หกออกมาแล้วนะคะหัวใจของลุงป้อม
อืม <chuckles>
ก้าวข้ามความขัดแย้ง
ใช่
ลุงป้อมบอกว่ามันไม่มีหรอกคนที่ชนะสุดโต่ง
แบบขาดลอย
แล้วก็แพ้สุดขั้ว
อ่า
ผมเนี่ยยินดีเป็นคนที่อยู่ตรงกลางเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง
เออ แต่คำพูดเนี้ยก็เหมือนออกมางัดเพื่อไทยเบาๆนะ ว่าแบบมันไม่มีทางที่จะแบบชนะสุดสุดขาดลอยไปหรอกอะไรเงี้ย
เออ หรืออาจจะเสนอตัวว่าฉันพร้อมที่จะเป็นไมตรีกับทุกคนนะแต่ลุงป้อมก็ไม่พูดชัดๆไงว่าไอ้ที่บอกว่าก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่าล่ะ
อ่า ใช่
ความขัดแย้งมันตอกย้ำอยู่ในประเด็นสังคมตั้งแต่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศว่าจะเอาพ่อกลับบ้านแล้วค่ะ
อืม
แล้วจะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ยังไงคุณทักษิณมีคดีตั้งเยอะแยะมากมายจะกลับบ้านแบบเท่ๆเนี่ยอันนั้นมันก็จะไม่สง่างามนะคะทีนี้เนี่ยคุณหมอชลน่านเนี่ยยังพูดต่อไปด้วยว่า
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว
อืม
โดยที่ ไม่แคร์อำนาจสวจะตัดอำนาจสวทิ้งซึ่งก็สอดคล้องกับหัวหน้าครอบครัวก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมาตอกย้ำว่าเราอยากได้รัฐบาลที่เข้มแข็งไม่ถูกล้มด้วยสวในการแต่งตั้งนายก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นวาทกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ต่อแต่ให้ไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งก่อนค่ะ
ค่ะ
จริงๆเป็นอยากเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งนะคะ รัฐบาลที่สามารถไม่ไม่ได้ถูกล้มได้โดยสวหรือว่าถูกจัด แต่งตั้งนายกได้โดยสวนะคะเราก็อยากให้เป็นรัฐบาลที่สามารถจัดตั้งนายกรัฐมนตรีได้จากประชาชนเพราะอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่เคยพูดไว้ทุกเวทีค่ะ
การที่จะมีรัฐบาลที่เข้มแข็งเพื่อตัดอำนาจสวอันนี้ก็คือวาทกรรมนะคะ
ค่ะ